เอ้ย
น้องซูมก็ได้นะ
เออ
ครับที่อะไร
เอากล้อง
ปีแล้วนะ
1 ปี
มึงไม่เบื่อบ้างเหรอ
โคตรเลยอ่ะ ทำอะไรดีอ่ะ
ทำไงดีอะ เราทนกับเกาะนี้ไม่ไหวอีกแล้ว แม่งแดดก็ร้อนเด็
นั่นดิ แดดร้อนจัดแต่ว่าแดดมันแยงตาแต่ใจที่มันแยงเธอ เอ้ย เราจะเปลี่ยนแปลง โลกใบนี้ โลกนี้มันโหดร้ายแต่ก็ยังสวยงาม โคตรเดือดเลยว่ะแม่งเอ้ย
เราได้พวกนาย
อะไรวะไอ้อ้วน
โอ้ย
ว่าเหรอ
เฮ้ยไอ้นี่มึงจำได้เปล่ามึงจำได้เปล่าไอ้
ไม่ได้ด้วย
แกอีกแล้วเหรอรอบที่แล้วอ่ะแกก็พาเรามาที่เกาะแทนที่จะได้นอนโรงแรมกินข้าวกินอะไรก็ตามแต่เราต้องมาติดเกาะ รู้ไหมว่าแกมัน แย่แค่ไหน
แกอีกแล้วเหรอ รอบที่แล้วเก็บข่าวมาเราต้องมาเล่นหมาคอสอีก แกอีกแล้ว ถ้าแกยังทำพลาดอีกรอบหนึ่งเนี่ย แกจะไปอยู่ดาวโลกอื่นแน่ๆ
คือตอนนี้ทางบริษัทสกิบิดี้ของเรานะคะ มีทัวร์ Disneyland นะคะ
และเราจะพาคุณไปที่ Disneyland สวนสนุกในอนาไฮม์แคลิฟอร์เนียค่ะ Disneyland พาร์คในอเมริกาเหนือตั้งอยู่ที่เมืองอนาไฮม์รัฐแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยเปิดให้บริการครั้งแรกเมื่อวันที่ 17 กรกฎาคม ค.ศ. 1955 ค่ะ และถือเป็นสวนสนุกดิสนีย์แห่งแรกที่สร้างขึ้นในโลก ซึ่งอยู่ภายใน Disneyland รีสอร์ทที่รวมถึงดิสนีย์แคลิฟอร์เนียแอดเวนเจอร์พาร์คและสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆ Disneyland ในทัวร์ของเราจะพาคุณไปที่ Sleeping Beauty Castle สัญลักษณ์ของ Disneyland ถ่ายรูปและสำรวจปราสาทเจ้าหญิงนิทรา Pirates of Caribbean ผจญภัยกับโจรสลัดในเรือที่น่าตื่นเต้น Space Mountain โรลเลอร์โคสเตอร์ในอวกาศสุดมัน Haunted Mansion บ้านผีสิงที่หลอนและน่าทึ่ง Indiana Jones Adventure การผจญภัยในถ้ำโบราณกับ Indiana Jones Big Thunder Mountain Railroad โรลเลอร์โคสเตอร์ในเหมืองทองคำเก่า It's a Small World การล่องเรือชมโลกแห่งวัฒนธรรม หลากหลาย Jungle Cruise ท่องป่าผ่านเรือกับไกด์สุดขำ Disneyland พาร์คสวนสนุกแห่งนี้มีความพิเศษที่ไม่เหมือนใคร เพราะเต็มไปด้วยโลกแห่งความฝันและจินตนาการ ที่เกิดจากตัวละครในภาพยนตร์ดิสนีย์มากมาย ตั้งแต่มิกกี้เมาส์จนถึงตัวละครจาก Star Wars การออกแบบสวนสนุกในแต่ละโซนทำให้ผู้เยี่ยมชมรู้สึกเหมือนหลุดเข้าไปในโลกที่แตกต่างกันออกไป ไม่ว่าจะเป็นโลกของเจ้าหญิง นิทานผจญภัย หรือโลกของอวกาศ จองตั๋วเลยวันนี้ ลด 20% เลยนะ
ไปที่ประเทศอเมริกาเหนือนะครับ ตอนนี้องศาของเราเพียงแค่ 25 องศาครับ อากาศดีมากเลยนะครับ ราคาเพียง100,000 บาทเองนะครับ
เฮ้ยเซน
จาก
นี่ใช่ไอตัวนิกกี้ปะใช่นิกกี้นิกกี้เนาปะนิกกี้ใช่ปะ
สนใจไหม
ใช่นี่หว่า
สนใจไหมครับ สนใจไหมสนใจไหม
ไอ้นี่มัน
นิกเกิลอันนี้นิกกี้เมาส์กับมิสซี่เมาส์
อาหารฟรีนะครับ แบบสุดหรูประทานเชฟระดับโลกนะครับ
ได้กินหนูตัวนี้ไหม
หมอเจ ตุ้งครับหมอเจตุ้ง
ได้กินหนูตัวนี้ไหม
ไม่กินครับอันนี้เป็น costume อะคะพี่
เออเราหิว
เอออยากกินน้ำอ่ะอยากกินน้ำอะกินน้ำไหมที่นี่แม่งมีแต่น้ำมะพร้าวเน่าเลย
100,000 บาทเองนะ
กินที่อะไรก็ไม่ได้เลย
ของเด็กคนนึงนะ
โอ้ยอยากกินน้ำกูได้กินแต่
โปเป้
อยากกินน้ำกันหรือ
ไม่ใช่ครับคุณเป็นใคร
โกเก้ไหม
มีโปเป้ไหมโอ้โห
คุณในราคาหนึ่ง
1 บาท
1 9 1 ดอลลาร์
1,000อ๋อมันเป็นของน้ำ
เราก็คน
น้ำของปันปิ๊ก
มันคือที่มันเป็นน้ำของปันติครับผมไปเอามา
แล้วน้ำโปเป้เป็นน้ำของ
โอเคเป็นน้ำของเมื่อกี้พวกคุณได้พูดถึงเรื่องทีพันหรือเปล่าครับเรื่องเชฟ
อ่า
โอเค
ใช่ใช่
อยู่แถวๆไหนนะครับ
โอ้โหแถวอเมริกาเหนือครับ
อ๋ออันนี้ไม่ใช่ครับ
ใช่ใช่
ผมมีที่แนะนำครับ
What is it?
ถ้างั้นผมขอแนะนำทะเลสาบ Crater Lake นะครับ เป็นทะเลสาบที่ตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติ Crater Lake รัฐออริกอนนะครับ เป็นทะเลสาบปากปล่องภูเขาไฟที่ลึกที่สุดในอเมริกานะครับ ทะเลสาบนี้ลึกประมาณ1,943 ฟุตนะครับ ประมาณ 600 เมตร และยังเป็นทะเลสาบที่สวยเป็นอันดับต้นๆของโลกอีกด้วยนะครับ ทะเลสาบนี้เกิดขึ้นโดยการที่ภูเขาไฟมันระเบิด แล้วก็ดับลงประมาณ 7,700 ปี
Hey yo, trophy wife, out you want me until you had to find out.
พอถึงฤดูหนาวนะครับหิมะกับฝนก็ตกลงมา แล้วก็พอละลายก็จะกลายเป็นน้ำสีฟ้าอันสวยงามแบบนี้นะครับ ทะเลสาบนี้ล้อมรอบด้วยหินปล่องภูเขาไฟนะครับ แล้วก็ป่าสนที่อุดมสมบูรณ์นะครับ และตรงกลางยังมีเกาะที่เป็นเอกลักษณ์นะครับ เป็นชื่อว่าเกาะวิสานะครับ เป็นเอกลักษณ์สำหรับนักท่องเที่ยวได้อย่างดีนักท่องเที่ยวสามารถมาได้ ประมาณทุกฤดูกาลนะครับ เพราะว่าอากาศที่นี่เย็นสบายตลอดปี แล้วก็บรรยากาศดี แล้วก็สงบด้วยนะครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็อย่าลืมซื้อโคเก้ด้วยนะครับ
โกกา
เป้
โกกา
เป้
โกกาโกกา
เก็บ
ผมขายได้แล้วค่ะ ผมขายได้หนึ่งคนนะครับ
กินโกกาโกกาโนกาโน
ไม่ทราบว่าคุณลูกค้าจะพอมี
บุฟเฟ่
ทริปอีกอย่างหนึ่งที่จะสนใจไหมครับอย่างทริปนี้
ตัวเองไอ้เหี้ย
ขอแนะนำ Antelope Canyon Antelope Canyon ถือว่าเป็นหุบเขาที่มีชื่อเสียงในรัฐแอริโซนา ในประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งหุบเขานี้เกิดจากการกัดเซาะของน้ำและลม เป็นเวลาหลายพันปี จนกลายเป็นรูปร่างของหินทรายที่มีลวดลายสวยงามและเป็นเอกลักษณ์อย่างยิ่ง นอกจากนี้ หุบเขานี้ถือว่าเป็น สวรรค์ของนักถ่ายภาพที่เข้ามาถ่ายภาพด้วยค่ะ ด้วยความงดงามของแสงและเงาที่ตกกระทบบนพื้นผิวหินทรายที่มีสีแดง ส้ม เหลือง กลายเป็นลวดลายที่สวยงามและน่าตื่นตาตื่นใจ สำหรับผู้ที่เข้ามาพบเห็น ดังนั้น Antelope Canyon ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาติที่หนึ่งที่ไม่ควรพลาดสำหรับผู้ที่รักธรรมชาติ และรักการถ่ายภาพเป็นชีวิตจิตใจ ดังนั้นโปรดพิจารณาด้วย
สถานที่ที่มีความโด่งดังเป็นหนึ่งในสถานที่โด่งดังที่สุดของโลก และเป็นสถานที่ที่โด่งดังมากๆของอเมริกาเหนืออยู่ในแถบแคลิฟอร์เนีย ซึ่งสิ่งที่ผมกำลังพูดถึงนั้นก็คือสะพาน golden gate ครับ ซึ่งสำหรับสะพาน golden gate ครับมีความยาวทั้งหมดอยู่ที่ 2.74 กิโลเมตร หรือ 2,740 กว่าเมตรนะครับ ซึ่งมีความกว้างอยู่ทั้งหมด 27.4 เมตร มีความสูงอยู่ทั้งหมด 227.4 เมตรนั่นเอง ซึ่งสำหรับประวัติของสะพาน golden gate เริ่มสร้างในปี 5 มกราคม 1933 แล้วก็เสร็จในปี 19 เมษายน 1937 แล้วก็ได้เริ่มเปิดตัวครั้งแรกในปี 1937 วันที่ 27 พฤษภานะครับ หรือว่า 87 ปีที่แล้วนั่นเอง ซึ่งสำหรับประวัติโดยย่อของสะพาน Golden Gate นะครับ เป็นสะพานไม่กี่สะพานที่สร้างแรก ๆ และใหญ่เป็นอันดับแรก ๆ ของโลก เป็นสะพานที่ใหญ่มากๆ แล้วก็มีประวัติทั้งด้านดีและด้านไม่ดี แต่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของแอฟริกาเหนือของอเมริกาเหนือครับ โทษทีนะครับ เป็นสะพานที่มีความสำคัญต่ออเมริกาเหนืออย่างมากนะครับ ก็ถ้าเกิดผมมีโอกาสก็อยากไปนะครับ ขอบคุณครับ
ส่วนสถานที่ที่ผมอยากไปนะครับ คือสถานที่นี้ อนุสาวรีย์เทพีเสรีภาพ หรือเทพีเสรีภาพ เป็นอนุสาวรีย์ที่ยิ่งใหญ่ และมีคุณค่าทางจิตใจ ในภาษาอังกฤษเรียกว่า Statue of Liberty แต่เดิมชื่อว่า Liberty Enlighten the World ตั้งอยู่ณเกาะ Liberty นครนิวยอร์ก รัฐนิวยอร์ก ประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นของขวัญที่ชาวฝรั่งเศสมอบให้แก่ชาวอเมริกัน ในวันที่อเมริกาเฉลิมฉลองวันชาติครบ 100 ปี ณ วันที่ 4 กรกฎาคม พศ 2419 โดยส่งมอบอย่างเป็นทางการ โดยมีประธานาธิบดีโกเวอร์คลิฟแลนด์ ในวันที่ 28 ตุลาคม พศ 2429 ส่วนสาเหตุที่ชาวฝรั่งเศสมอบเทพีเสรีภาพให้แก่สหรัฐอเมริกา เพราะพวกเขาชื่นชมชาวอเมริกันที่กล้าหาญลุกขึ้นสู้กับสหราชอาณาจักร และประกาศอิสรภาพจากสหราชอาณาจักรสำเร็จ จนเป็นชาติเอกราชในที่สุด เห็นหรือยังล่ะ ว่าสถานที่ที่ผมอยากไปนั้นมันมีคุณค่า และมันเจ๋งแค่ไหนล่ะครับ
คือทางเราก็สนใจทริปที่พวกคุณเสนอมานะคะ แต่ว่า คือจากที่เดิมทีแล้วทริปเนี่ยราคา100,000 บาท เราได้มีของทริปเข้ามา ซึ่งเป็นจากพวกคุณ พวกคุณจะซื้อในราคา
200,000แล้วครับ
2 ล้านค่ะ
ส่วนคุณก็กลับมาที่บริษัทแล้วก็รับตำแหน่งพนักงานดีเด่นไปเลย